เขาเล่นนมนะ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 
ตืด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 
พี่จำได้
โอ้จริงเอ้ยนายอย่าหมุนดิโอ้ที่จริงกะว่าจะมาเป็นอัศวินรัตติกาลหน่อยโอ้ยโดนเฉลยหมดเลย
และแต่งตัวตอนนั้นให้ดู
อ้าวสรุปเป็นผู้หญิงเหรอนี่ไงเกย์เหรอ
เอาเหมือนเดิมดีกว่า
กะว่าจะเป็นอัศวินิกพิการโดนเฉลยหมดเลยโอ้ยไม่สนุก
ไม่
รถใครวะ <laughs> รถตำรวจไง นาถอดล้อไปขายวะแล้วใครเป็นเกย์ผิดชุดผิดชุดตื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 ดน่าจะไม่มีใครเห็นละมั้ง
ไม่มี
กูเป็นเกย์
พี่โอ้โหทำไมคนนี้ชอบเดิน
พี่ไม่ได้เบียร์นะแต่พี่คิดเป็นหนึ่งเดียวกับบูล็อก
เอานมนะนมนะหยอกหยอก
ตบปากแตกทีนึงได้ไหมเนี่ย
ไม่นมอ่ะหยอกหยอก
ก็พูดดีๆสิ
เค
อย่าพูดกับพี่เขาพูด
sigma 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 sigma
คนนี้เหมือนจะชอบพิมพ์แบบซ้ำๆรัวๆมีชุดอะไรมั่งอ่ะที่ใส่รหัส
มีใครกินขนมไหม
รู้ทันรู้ทันรู้ทัน
ให้ฟรี
นมนะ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 
พี่ไม่เอาอ่ะพี่อิ่มแล้วกินหมาได้ไหม
ขนมอะไรไม่รู้ของฟรีของฟรีไม่คิดตังค์
เอา
สวัสดีค่ะเป็นแฟน
พอเถอะ
มีหมาให้กินไหม
เอาหน้าสักคำ
อะไรของเจ๊นี่
ไม่มี
นี่พวกมึงกินหมากันหรือไง
ตืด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 
กินนมเหอะเดี๋ยวเลี้ยง
ก็อร่อยดีนะหมากูกินหมา
ใครแฟนเจ๊
ใช่หมาอร่อยมากเออหมาอร่อยดีไม่กินหรอกขนมกินหมาใช่ใคร
ดีนะไม่ใช่แมว
มีคนแฟนใครถามเจ๊เจ๊ใครคุยด้วยใครชื่ออะไรคะฟ้าใส
อ้าวก็ชื่อเจไม่ใช่เหรอ
<laughs> เจเขียนว่าคนไทยฟ้าใสใครคุยกับเจหนูชื่อฟ้าใส
เอา
เจ๊เจ๊ใครคุยกับเจเนี่ย
เจนี่
ปุ1/1
มีใครคุยกับเจยัง
โอ้โหบอกข้อมูลขนาดนี้
เด็กกว่าผมอีก
กูม.5 บ้านเลขที่เท่าไหร่
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
บ้านเลขที่ซอย21
เอาว้าไปแล้ว
จังหวัดบราซิลครับพี่
เอา
เรียบร้อยแค่เหลือแค่บอกหมู่และตำบล
หาย
เดี๋ยวจะส่งของฟรีไปให้โทรศัพท์คุณและสิ่งนั้นมีไวรัสเจ๊หายน่าสนใจมากเก็บไว้ตั้งนานแล้ว
เจ๊เขาบอกว่าอะไรซอย21หรือว่าบ้าน21วะ น่าเจ๊อยู่บ้าน21จริงด้วย
มีใครกินขนมไหมเนี่ยอยู่ดีๆ
อยากกินหมาไปเปิดร้านเนื้อกัน
ไอ้ไม่ใช่หมากูเป็นแมว
เนื้ออะไรเหรอ
เนื้อโรนัลโด
แต่ละคนรั่วๆกันทั้งนั้น
ใช่อยากกินหมาพวกหมาอร่อยกว่านมอีกไม่อยากกิน
ไม่รั่วนะก้อนนะหยอกหยอกก้อนขี้
เปิดด้วยพูดแบบนี้มันก็ไม่ได้นะตอนโลไมครับมึงรู้ไหมกูต้องเข้มขนาดไหนเปิดร้านอะไรกูเปิดหมดเปิดโหมดไม่สนลูกใครเฮ้ยถือ อ้าวติดรัวๆติดรัวๆ
ของขวัญเอา
<laughs>
โดนของขวัญเล่น แปว
โดนของขวัญกัดคอละ
เดาว่าเธอจำฉันไม่ได้
เข้าไปดูในบ้าน
ในบ้านมีอะไรครับ ขายตัวตอกอฟรี <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกใช่เจ้าของบ้านปะ ตำรวจ
อย่าไปบอกใครล่ะแต่คุณเป็นตำรวจนะฮะแต่เราขายคุณตำรวจทำงี้ได้ไงก็ผมเป็นคนบริสุทธิ์
<laughs> เป็นคนบริสุทธิ์
ขายเนี่ยนะบริสุทธิ์ใช้อ๋อให้
เฮ้ยมีคนเข้าไปเพิ่ม
มาเก็บดอกเลยจ้าชอบหนีจัดเราอะใช้3คนยังเอาไม่อยู่ฮ่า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 บวกต้อง5คน
ขอลอง
ออกไปแล้ว2คนรอบนห้อง
เฮ้ยพวกนี้ทำอะไรกัน รออยู่
ผมขอเจ้าของนะ
ขอให้โชคดีนะคุณตำรวจ
ฮาโล นี่ไง
ใช้ร่างนี้ดีกว่า
ของขวัญมาส่งครับ
ผิวไปว่าเยอะกว่า
น่ารักว่ะ
ผมเท่ครับตอนนี้เรากำลังเนียนเข้าบ้านคนอยู่แบดบอยอ่ะ
น่ารักว่ะ
ใครบอกน่ารักเดี๋ยวงับเลยอุ้ย
ตืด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 
ไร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 เท่ใช่ไหมจีบกันเหรอเอามากอ
ไรเนี่ยสวัสดีค่ะครับ
สาวมา
มีอะไรครับขอ
สวัสดีครับ
ไรเด็ก
ฮะขอเด็ก
ไม่
ขอเลยจ้าน้องสาวมีเด็ก3 ขวบ2 คนนะ
โนทำไม บอให้
คุณไม่สนใจรับของขวัญไปเลี้ยงบ้างเหรอ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยพูดผิดพูดผิด
เด้อกลัวเด็ก
เขามาเด็กงะทำไงดี
ฉันต้องการไม่
ผมไปเอง
ไปหาเองดิ
เอามันมาตอนนี้เกิดการคนนี้อยากได้เด็กแล้วเป็นเด็กของคนอื่นอะ
ไม่สนใจรับของขวัญไปเลี้ยงไหมเจ๊
อ้าวเจ๊ไปไหนละ อ้าว <laughs> โดนแบนได้
เจ๊หายไปไหนละ
นี่ไม่ฟังเย่มันไปละ อ้าวเดี๋ยว น้ำเอ้าตรงนี้มันไม่ใช่น้ำกลายเป็นหิมะแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังว่ายได้วะเนี่ย ก็คงอารมณ์เดียวกับสระตรงนี้ปะ เอ๊บโอ้โห มีคนไทยไหมครับ หอฟูอ้าวไม่ทัน <laughs> ไปก่อน
สวัสดีวันศุกร์
อัปเดตตัวมาเหรอครับ
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยหลวงพี่ทำอะไรให้ดอกไม้ OMG ทำไมไม่เคยเห็นกล่องของขวัญเลยพระตัวแดงน่ากลัวกลัวตอนนี้หลวงพี่เป็นอะไรเนี่ย
ใส่บาตร
ย่านย่าน
ใส่บาตรอาจจะได้บุญแต่ถ้าใส่ใจคุณจะได้อะไรเยี่ยม
ได้แค่พี่น้อง อ้าวมันไม่พิมพ์อ่ะเฮือ เอื้อก็ได้อ้าวเอื้อก็ไม่พิมพ์ ได้เป็นเกย์เจ็บจี๊ดอ้าวเจ็บจี๊ดก็ไม่พิมพ์
เจ็บ
<laughs> สุดท้ายได้พิมพ์แค่เจ็บ ใครถือ เอาตายรัวๆตายรัวๆ
บ้านที่24รับเลี้ยงเด็กค่ะ รับเลี้ยงของขวัญไหมครับ ขายอะไรครับ อยากได้อะไรอ่ะ ผมเอาขนมต้มครับ อยากได้เมียหยอก คนนี้ไม่หยอกหรอกเขาพูดจริงครับ โอ้ยมีทุกอย่างใช่ไหมครับ ครับ
ตืดตืดตืดนอนอยู่ <laughs> เจ้าหนูนี่ทำอะไรเนี่ย อ้าวเจ้าของร้านหายครับ
เอาดิเอาดิเอาดิตืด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 
<laughs> ตอนนี้มีใครรู้ตามผมมาอยู่ เฮ้ยอย่าตามของขวัญมา
สนใจของขวัญเหรอพี่
คิดว่าปลอมตัวเหรอ
ไม่ได้ปลอม ผมของขวัญตัวจริง ดูสิ
นี่เห็นปะ
ไม่ใช่คนใส่ชุดนะ
ผมเนี่ยของขวัญตัวจริง
ฉันจำชื่อเธอได้
เราเคยเจอกันบอ
เคย
ตอนไหน
คุณเคยเจอผมหมอคุณอะไรเนี่ยปันฝันสุดสวย ทำไมชื่อไม่คุ้นเลย
เมื่อกี้
อ้าวไปไหนละ <laughs> ฉันจำเธอได้คุณมาสร้างบ้านเหรอ
จำได้งั้นเราชื่ออะไร
คุณปันฝันคุณตอบสิ <laughs> เน้นช้อนเน้นช้อน คุณจะช้อนคุณปันฝันผมสร้างบ้านก่อนเอ๊บ คุณโดนนะ <laughs> คุณปันฝัน อ้าวยังแบนไม่ได้เอ้ยกาเข้าเปล่ากาเข้าเปล่า คุณปันฝันอย่าเข้ามา ผมจ้องจะเล่นคุณอยู่ เฮ้ยไม่กล้าไม่กล้า นี่ไงล่ะ เอ๊บอุ้ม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  อ้าวกลายเป็นพาขวัญ เดินเร็ว แต่ก็มาอยู่ <laughs> มาอยู่ที่จุดเริ่มต้น เฮ้ยคุณวางป้ายอะไร คุณวางป้ายอะไร เฮ้ยเขากลับไปเขียนป้าย ดูดิเขาเขียนคำว่าอะไร
นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีอะไรคุณ เอาป้ายออก ไหนว่าถ้าแบน แบนแล้วมันจะนี้ไง อยู่บ้านเร็ว <laughs> อยู่บ้านเร็วโอ้แก๊งนี้เขามาเป็นแก๊งเลยอ่ะเมื่อกี้แบบโอ้โหลุมวางป้ายเลยดีนะยุบบ้านก่อนไม่งั้นนะเขียนด่าเต็มโอ้พวกนี้หมาหมู่นี่ว่ะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับของขวัญด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีปีใหม่ครับ